กลับเรียนคุณฟังคุณผู้ชมด้วยความเคารพครับหลังเกิดเหตุเสียงดังที่หน้าโรงละครแห่งชาตินะครับ เมื่อวานพลตำรวจตรีภานุรัตน์หลักบุญรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรับผิดชอบงานความมั่นคงได้ออกมาบอกว่าในรัศมีสองกิโลเมตรจากท้องสนามหลวงจะมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่มเติม รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบแปด ตัวด้วยกัน
ใช่ค่ะ สองร้อยสี่ จุดนะคะทั้งหมด
ครอบคลุมพื้นที่ สิบ สน สี่กองบังคับการตรงนี้ต้องขยายความไปกันที่
ค่ะ ไปกันที่ท่านพลตำรวจตรีภานุรัตน์หลักบุญนะคะ รองผบชนนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านเลยครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
แผนที่จะติดตั้ง ซี ซี ที วี เพิ่มเติมอีก สี่ร้อยเก้าสิบแปด ตัวใน สองร้อยสี่ จุด ครอบคลุม สิบ สน สี่กองบังคับการนั้นเป็นแผน ที่กำหนดขึ้นมาใหม่หลังเกิดเหตุที่หน้าโรงละครหรือเป็นแผนดั้งเดิมอยู่แล้วครับท่านรองครับ
เออผมผมกราบเรียนอย่างนี้ครับเอ่อเอ่อท่านนายกรัฐมนตรีมีคำสั่ง เอ่อผมผมจำคำสั่งไม่ได้ถ้าเป็นคำสั่งปลายปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ค่ะว่า
แต่งตั้งให้ท่านพลเอกประวิตร เป็นหัวหน้าคณะทำงานในการบูรณาการกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วประเทศครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านประวิตรท่านก็แบ่งเป็นสอง sec สอง section นะครับ
ครับ
section แรกเนี่ยในกทม
ครับ
แล้วก็อีก section หนึ่งเนี่ยในต่างจังหวัด
ค่ะ
ครับ
section ในกทมเนี่ยท่านจิรยุ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับ
ครับ
อืม
ผมก็เป็นเป็นทีมทำงานและท่านจิรยุก็มอบให้ผมเป็นหัวหน้าคณะทำงานในการสำรวจกล้อง
ครับ
ซี ซี ที วี ของ ทุกภาคส่วนที่อยู่ในกทม
ครับ
ทั้งกล้องกทมเองกล้องภาคเอกชนกล้องส่วนราชการกล้องตำรวจและเพิ่มเติมก็คือ จุดเสี่ยงจุดล่อแหลมที่จะเกิดอาชญากรรมและจุดเสี่ยงที่จะเป็นภัยต่อความมั่นคง
ครับ
ผมได้สำรวจมาแล้วมีประมาณทั้งหมดนะครับจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมเนี่ย
อืม
มีประมาณ เอ่อ เก้าร้อยกว่าจุดกล้องที่ต้องติดนี่ประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยแปดสิบ กว่าตัว
สองพันห้า
ค่ะ
ผมก็
ร้อยแปดสิบกว่าตัว
การสำรวจ
อันนี้ทั่วกรุงเทพนะคะ
การ ใช่ใช่ครับตอนตอนเดี๋ยวผมเรียนกลับเรียนว่าที่มาที่ไปก่อนครับ
ครับ
เออ
ที่ถามว่าทำไมถึงถึงการสำรวจกล้องเนี่ยคือการสำรวจของผมเนี่ยผมใช้เจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนนะครับ
ครับ ครับ
เดินลงพื้นที่ ทุกจุดทุกสนแปดสิบแปดสนนี่เขาก็ต้องไปเดินว่าตรงไหนมีกล้องก็ทำ ซี ซี ที วี Map กล้องเป็นของหน่วยงานราชการใดกล้องเป็นของภาคเอกชนรายไหน
อืม
ครับ
ตรงไหนไม่มีก็ไปทำให้มันมี
ครับ
อันนี้ครับที่ว่ามีประมาณเก้าร้อยกว่าจุด
อืม
สองพัน
ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อย กว่าตัวที่ผมเรียนแต่
อืม
ครับครับ
ต้นนะครับแต่แต่ว่าผมเสนอไปแล้วหนึ่งงบประมาณมาใช้เป็นงบประมาณก้อนโตมากครับ
ค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาในการใช้เวลาในการคือการคือมีปัญหาในการแสวงหางบประมาณนะครับผมก็ ก็มากราบเรียนผู้กำกับในส่วนของบชน.เองกับกทมเองว่า
ครับ
งั้นผมเรา อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เรามามาสร้างระบบในการรักษาความปลอดภัยและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน จะทำอย่างไรนะครับผมก็มา
ครับ
ขีดวงให้เหลือสองกิโลจากสนามหลวงครับ
ครับ
ที่ที่เมื่อกี้คุณคุณดนัยพูดนะครับก็คือ
อืม พูด
ครับ
สิบบกสี่สน
ค่ะ
สองร้อยสี่จุดสี่ร้อยเก้าสิบแปดตัวนี่นี่
อืม
ครับ
คือเป็นที่มาที่ไปว่า
ครับ
ว่า จุดต่างๆแล้วก็จำนวนกล้องแล้วก็การสำรวจครับ
ตรงนี้ก็คือ
มีการสำรวจไว้แล้ว
ไม่ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น
ที่มา
อืม
นะครับ
เฉพาะตรงนี้นั้นเข้าใจว่าใช้งบประมาณทั้งสิ้นกลมๆนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะฮะ
ประมาณนี้ครับ
เออเป็นเงินจากจากไหนฮะเป็นเงินจากไหนฮะ
ประมาณนี้ เออคือผมก็ เอ่อประสานไปทุก คือผมได้ไปกราบเรียนกับท่านท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้ว่ากทมครับพลพลตำรวจเอกอัศวินเขางบประมาณก็ไม่มีก็ที่พอที่มองหาได้ขนาดนี้ที่ที่จะพอนำเรียนผู้ข้อมชาก็คือก็สามารถใช้งบกับกสทช.ได้ครับ
ครับ
อืม
ได้แล้วใช่ไหมครับกสทช
อันนี้เป็นคำคำแนะนำที่ที่ผมนำเรียนผู้ใหญ่นะครับ
เห็นชอบแล้วใช่ไหมครับ
กสทช
กสทชเขาเห็นชอบแล้วใช่ไหมครับ
ยังไงครับก็อยู่ในการอยู่ขั้นตอนการเสนอเพราะว่ามันต้องเร่งครับการติดตั้งนี่มันไม่ใช่ติดตั้งภายใน เดือนสองเดือนต้องใช้เวลาติดตั้งสามเดือนบวกครับ
สามเดือนบวกเดือนนี้ก็จะหมดเดือนพฤษภาแล้วนะครับต้องให้ทันเดือนตุลาถูกไหมครับ
มิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาตุลาครับที่จะใช้คือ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 ตุลาต้องได้ใช้แล้วครับ
มิถุนา อืม
มิมิถุนาต้องได้เริ่มลงมือแล้วถูกไหมฮะ
อันนี้เป็นคำคำคือ ผมผมคือคือการสำรวจที่จบแล้วครับการสำรวจเนี่ยคำว่าคำว่าสำรวจจบที่หมายความว่า
ครับ
ผมสำรวจลงไปในรายละเอียดที่ว่า
ครับ ครับ
จุดที่จะติดตั้งเนี่ยครบ
จุดหนึ่ง
ครับ
หมดแล้ว
ใช่ครับแล้วจุด
ตอนนี้รอเงิน
จุดหนึ่งเนี่ยติดสี่สี่สี่ตัวเนี่ยติดตรงไหนมุมกล้องหันไปทาง
โอเค โอเค
ค่ะ
ไหนสำรวจหมดแล้วครับ
ได้ได้ได้ ขณะนี้กำลังประสานทางกสทช.ที่จะของบสนับสนุนสักหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทมาภารกิจเร่งด่วนตรงนี้ก่อน
ต้อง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 ประสานผมต้องให้ผู้ใหญ่ประสานครับต้องกราบเรียนผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ไปประสานเพราะว่ากสทช.ก็จะเป็นบอร์ดของเขาครับเราคงไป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 
โอเค ได้ครับ ได้ครับ ครับครับครับ
ไปบังคับให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องให้ผู้ใหญ่เนี่ย
ครับครับ ครับ
ไปนำเสนอโครงการว่ามันมีประโยชน์อะไรอย่างไรแล้วก็
ครับ
ค่ะ
บอร์ดก็จะมีมติแล้วก็ต้องเข้าครม.อีกครับว่าให้ค
ครับ โอ
อืม
รม.เห็นชอบแล้ว
เค
กะ
ก็โอนงบประมาณของกสทช.มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับ ครับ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 ทีนี้กลับเรียนท่านรองภาณุรัตน์นิดนึงนะฮะในฐานะที่รับผิดชอบงานทางด้านความมั่นคงในเขตของบชน.นะครับ
ค่ะ
ครับ
ฟันธงสักนิดสิครับเหตุเสียงดังคล้ายระเบิดหน้าโรงละครเมื่อคืนวันที่สิบห้าที่ผ่านมานั้นนะครับตกลงนะสุดท้ายและคำตอบสุดท้ายมันเป็นระเบิดหรือมันเป็นเรื่องอื่นครับ
กลับเรียนที่นายอย่างนี้ครับจะตอบว่าเป็นระเบิดหรือไม่เป็นระเบิดมันต้องดูที่พยานหลักฐานครับกันอย่างอย่างที่กรณีกองสลากเก่าเนี่ยชัดเจนครับมันมี
ครับ
คอนเทนเนอร์ตัวตัวประกอบวัตถุระเบิดมี ไอ ซี timer มีกลิ่นมีเขม่ามีอะไรมันอยู่มัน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 มีองค์ประกอบครบอะครับแต่ว่าที่
อืม
โรงละครเนี่ยมันสารต่างๆแล้วองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันยังยังมีไม่ครบอะครับมันไม่เห็น
ไม่เจอสารวัตถุระเบิดเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
ไม่เจอคราบการลุกไหม้ เลยนะฮะ
ไม่เจอครับไม่มีแต่เสียงครับไม่มีแต่เสียง
มันมีแต่เสียงที่นี่ด้วยความเคารพเขาบอกว่าเขาไปเจอไอ้ตัว
ไอ ไอ ซี timer
ตัว ไอ ซี timer ในที่เกิดเหตุ
ก็ก็เป็นข่าวผมก็ผมก็ฟังจากข่าวเนี่ยครับแต่ว่าก็ต้องยังผมก็ยังยืนยันว่า ต้องฟังผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพราะท่านให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ต้องฟังจาก อี โอ ดี ต้องฟังจากกองพิสูจน์หลักฐานครับ
ครับ
ส่วนฝ่ายสืบสวนต่างๆเนี่ยผมผมก็เพิ่งได้เห็นจากหน้าหนังสือพิมพ์เหมือนกันว่า
อืม
เขียนว่าพบ ไอ ซี timer นะครับแต่ว่าเท่าที่ผม รับรับรายงานจาก อี โอ ดี รับรายงานประสานจากกองพิสูจน์หลักฐานนะครับก็ยังไม่มีว่าบอกว่าเป็นพบสารที่ประกอบวัตถุระเบิดแล้วก็ส่วนชิ้นส่วนของวัตถุระเบิดต่างๆแต่พบแต่เพราะ
ตัว ไอ ซี timer
พบท่อ พี วี ซีที่แตกก็คือคอนเทนเนอร์ครับที่มันแตกครับครับ
อ๋อ
ยืนยันว่ายังไม่มีรายงานเป็นทางการว่าได้ตรวจพบตัวตั้งเวลาหรือที่เรียกว่า ไอ ซี timer แต่อย่างใด
ไอซีทำ ครับยืนผมยืนยันอย่างนั้นครับเพราะที่จริงก็ยังไม่ได้รับรายงานจริงๆครับ
เอ๊ะคำมาอย่างไรครับข่าวมาได้อย่างไรก็ยังแปลกใจอยู่เนี่ย แล้วมันไปไกลพอสมควรบอกว่าไปพบตัวตั้งเวลาพบ
ครับอย่างนี้ คือ
ไอ ซี timer เมื่อตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับมือที่ทำไปบอมตรงหน้ากองสลากเก่าเมื่อเดือนเมษายน
ต้องไป คือต้องกราบเรียนวินัยไงครับต้องต้องไปถามว่าผู้คนไหนเป็นคนให้ข่าวครับผมก็ผมก็ยังยืนยันว่าผมต้อง ฟังจากคำสัมภาษณ์ของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและในฐานะที่รับผิดชอบ
โอเค โอเค
ในหน้างานความมั่นคงก็ต้องรับรายงาน
โอเค โอเค
รอข้อมูลเป็น
โอเค
จาก
ถ้า
ทางการ
จากเจ้าที่ผู้
เช่นนั้น
อืม
เกี่ยวข้องนะครับ
ถ้าเช่นนั้นก็ต้องเรียนถามต่อนะครับไม่พบอะไรเลยที่บ่งชี้ว่ามันเป็นวัตถุระเบิดณที่เกิดเหตุยังต้องรอสังเคราะห์กันอยู่นะครับแต่ในเบื้องต้นเราคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นเหตุที่มีมนุษย์สร้างขึ้นมาไอ้เสียงเสียงดังๆตรงหน้าโรงละครเนี่ยนะฮะ
ครับใช่ครับ
อืม
ต้องก็คือคืออย่างนี้ครับมันมี ตรงที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นท่อ พี วี ซี ที่มันที่มันที่มันเป็นรอยแตกแล้วก็เป็นรอยอัด คือมันก็เป็นไปได้หมดนะครับคือมันอาจจะเป็นแรงอัด
ครับ
ของ ของท่อที่มันอาจจะมีอะไรอยู่ข้างในท่อแล้วมันก็ขณะนั้นเห็นว่าลมมันแรงแล้วมันก็หล่น
ค่ะ
หล่นลงมากระแทกกับพื้นนะครับแล้วก็เกิดมันแตกแต่อาการแตกเนี่ยมันก็มันก็จะมีสะเก็ดไอ้ตรงนี้ครับตรงสะเก็ดที่ไปโดนผู้บาดเจ็บนะครับที่ผู้หญิง
ครับ
สองท่านนะครับที่ที่ที่ขาช่วงขาช่วงล่างนะครับก็ต้อง
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ไปดูว่าบาดแผลหรือสะเก็ดที่อยู่ในบาดแผลเนี่ยมีสารประกอบระเบิดหรือไม่ถ้ามีก็ก็ต้อง ก็ต้องมีต้องมานั่งดูก็ต้องมาพิจารณาใหม่ว่า
ครับ
มันเป็นระเบิดหรือไม่อะไรอย่างไรอะครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
เอาเป็นว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับไม่มีรายงานว่าพบชิ้นส่วนวัตถุระเบิดณที่เกิดเหตุและในเบื้องต้นมีรายงานเป็นทางการว่ายังไม่พบสารประกอบระเบิดติดอยู่ที่ขาของผู้บาดเจ็บถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไม่มีรายงานเข้ามาถูกไหมฮะ
ยังไม่พบนะคะไม่ได้รายงานเข้ามา
ครับครับครับผมครับ
ดังนั้นดังนั้นยังไม่กล้าฟันธงว่ามนุษย์สร้างหรืออุบัติเหตุจริงๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็อย่างที่ผมเรียนว่าการ คร่าวๆในเชิงเชิงเชิงกายภาพนะครับถ้าระเบิดมันก็จะมีเสียง
ฮะฮะ ฮะ
มีแสงมีควัน
ฮะ
มีกลิ่น
ฮะ
อย่างอย่างกองพิสูจน์หลักฐานของ อี โอ ดี ของของผมนะครับของของกองบังคับการสายตรวจการพิเศษที่ไปตรวจเขาเขาก็ไม่ได้กลิ่นสารประกอบระเบิดไม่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 มีควันไม่มีอะไรก็ต้องทีนี้มันก็ต้องไปดูกล้องตัวไหนบ้างไหมที่จับจับภาพได้ที่ผมบอกมันมันต้องมีมันต้องมี
อื ม
เสียงก็ต้องสอบถามจาก
โอเค
พยานบุคคลที่อยู่ที่เกิดเหตุ
โอเค
อืม
โอเค
แสงก็ต้องดูจาก ซี ซี ที วี ครับที่ที่มีครับครับ
โอเค เอ๊ะสรุปแล้วนะฮะเหตุเกิดตั้งแต่วันที่สิบห้าวันนี้วันนี้วันที่สิบเจ็ดดังนั้นนะครับเราได้ภาพจาก
สิบเจ็ด
ซี ซี ที วี ตรงหน้าโรงละครมาบ้างแล้วหรือยังครับ
ฝ่ายสืบสวนนี่ได้ได้มาแล้วครับก็ต้องมาดูแต่มันไกลมากครับคุณดนัยครับ
อ๋อเป็นภาพไกลเลยเหรอฮะ
อย่างที่ผมบอกว่าประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพของกล้องบ้านเราเนี่ยมันยังไม่ได้มีมาตรฐานครับ
อุ้ย
อืม
ยังไงยังไงผมก็ยังยืนยันว่าเครื่องมือที่จะช่วยตำรวจในการรวบรวมพยานหลักฐานในการแสวงหาพยานหลักฐานและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหนึ่งในนั้นก็คือกล้อง ซี ซี ทีวี
โอเคอันนี้ผมเห็นด้วยผมเชียร์
ครับ เพราะ
เออ
เลยนะฮะแต่ว่าแต่ว่า
ครับครับ
ตกลงภาพจาก ซี ซี ที วี ตรงหน้าโรงละครที่เราได้มานั้นเป็นภาพที่เห็นไกลๆไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ครับ
คือหมายถึงว่าตัวทั้งตัวบุคคลทั้งอะไรเนี่ยมันไม่มันไม่เห็นนะครับมันไกลครับ
มันไกลเป็นภาพ
เออมันไกลแล้วก็ไม่ชัด
ครับมันจะต้องไล่ต่ออีกเยอะครับเพราะกล้องมันมีมันเรา
ไกลๆทั้งๆ
เอ่ออย่างที่ผมเรียนว่า มันอยู่ในช่วงของการบูรณาการการเชื่อมต่อต่างต่อเนื่องของกล้อง
อืม อืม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 
มันคือกล้องของมีกล้องของภาคเอกชน
อืม
กล้องของกทมกล้องของหน่วยงานต่างๆเนี่ย
อืม
ผมก็ทำ ซี ซี ที วี Map ครับขึ้นมา
อืมอืมครับ
อืม
แต่ว่าแต่ละจุดเนี่ยมันประสิทธิภาพมันก็ไม่เหมือนกันความถี่ความชัดความคมอะไรมันไม่เหมือนกันครับ
ครับ ครับตรงนั้นเป็น
ก็ต้องค่อยๆมันต้องมาดูว่ามันกล้องมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ไล่มันอาจจะอาจจะอาจจะมีกล้องที่เรายังไม่ทราบว่าของภาคเอกชนมันตั้งอยู่ตรงไหนเดี๋ยวก็ต้องไปไล่ดูให้ครบอะครับ
โอเค โอเคโอเค ครับครับ เออ
อ๋อ
ครับครับตรงตรงตรงโรงละครเป็นกล้องของกทมใช่ไหมครับ
มีทั้งมีทั้งเอกชนมีทั้งกทมแล้วก็มีทั้งของหน่วยราชการครับ
หน่วยราชการอื่นนะฮะ
ก็ก็ก็อาจจะเป็นของที่อยู่ตรงหน้าเพราะส่วนใหญ่หน่วยราชการก็จะมีกล้องของเขาเองครับติดอยู่
โอเคโอเคเอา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 แล้วครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปต้องกราบขอบพระคุณมากครับท่านรองภานุรัตน์ครับ
ครับครับครับ ครับกราบขอบคุณเช่นกันนะครับ
ขอบคุณนะคะท่านรองค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ค่ะรอง
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผบชนค่ะพลตำรวจตรีภานุรัตน์หลักบุญค่ะ
ฟังแล้วก็จับประเด็นกันเอาเองฟังแล้วก็สังเคราะห์กันเอาเองฟังแล้วก็ขีดเส้นใต้กันเอาเองก็แล้วกันนะครับ